วัดใดเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนาและเกิดขึ้นเมื่อไร วัดเวฬุวันเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา บริเวณวัดมีกอไผ่สีเขียวชอุ่มจำนวนมาก มีกำแพงสูง 18 ศอก พร้อมซุ้มประตูและป้อม พระเจ้าพิมพิสารทรงถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อให้เป็นที่ประทับของพระพุทธองค์และพระภิกษุสงฆ์ในพรรษาที่สอง หลังจากที่พระพุทธองค์เสด็จไปแสดงพระธรรมเทศนาจนกระทั่งพระเจ้าพิมพิสารรวมทั้งพราหมณ์และคฤหบดีบรรลุโสดาบันถึง 110,000 คน และอีก 10,000 คน เข้าถึงไตรสรณคม วัดเวฬุวันแห่งนี้เป็นสถานที่ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทานโอวาทปาติโมกข์และเป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในระยะเริ่มแรก ทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองเป็นที่พึ่งของชาวโลกตลอดมา